ครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ผมเอ็มวัดระฆังนะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องเอ็มวัดระฆัง Official นะครับก็วันนี้ก็จะมาร่วมศึกษานะครับในส่วนของวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับของหลวงพ่อสดนะครับ ก็ เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่มีความน่าสนใจนะครับ ประวัติการสร้างนะครับก็พระเครื่องของหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญนี้นะครับ ก็เป็นที่นิยมนี่น่าจะหลักๆนี่น่าจะประมาณ4รุ่นนะครับรุ่นแรกรุ่น2รุ่น3รุ่น4นะครับมีแบบทั้งเคลือบแล้วก็ไม่เคลือบนะครับ ก็มีความนิยมนะครับตามมูลค่านะครับก็สูงขึ้นตลอดนะครับ แต่สำหรับวันนี้นะครับผมก็นำ พระเครื่องนะครับที่พบเจอได้ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับก็เป็นพระเครื่องที่ เป็นสามัญประจำบ้านนะครับในส่วนของบ้านผมก็มีนะครับ องค์นี้ก็เลยหยิบมาร่วมศึกษากับทุกท่านนะครับก็เป็นรุ่นที่7นะครับด้านหลังก็จะมี ข้อความนะครับบ่งบอกรุ่นต่างๆไว้ชัดเจนนะครับเป็นการสร้างเพื่อบรรจุ ไว้ในเจดีย์นะครับเป็นรุ่นที่7นะครับก็หยิบมาร่วมศึกษากับทุกท่านในวันนี้นะครับ ในส่วนของพระเครื่องนะครับถ้าเราตัดคำว่าเก๊แท้ออกไปนะครับหรือว่าพระที่มีอยู่ที่บ้านเนี่ยนะครับเราสามารถหยิบมาแขวนมาห้อยนะครับมา เพื่อเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับของเราได้นะครับก็ การมีพระเครื่องนะครับแขวนบูชานะครับก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ เราก็ เป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับให้เราประพฤติดีประพฤติชอบนะครับอยู่ในศีลในธรรมนะครับเวลาแขวนพระนะครับเราก็ให้ นึกถึง พระรัตนตรัยนะครับก็พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับก็เป็นสิ่งที่ ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับได้เป็นอย่างดีนะครับผมก็เลยหยิบมาร่วมศึกษากับทุกท่านในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เรามาร่วมศึกษานะครับเกี่ยวกับพระผงของขวัญนะครับรุ่นที่7นะครับ ก็เป็นการร่วมศึกษานะครับกับทุกท่านในวันนี้นะครับก็ขอเชิญทุกท่านนะครับไปรับชมการพิจารณาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ เรามาร่วมศึกษานะครับกับ ทุกท่านนะครับก็เป็นพระ วัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ ของหลวงพ่อสดนะครับ ก็เป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับที่มีความน่าสนใจนะครับ ก็เป็นพิมพ์ เป็นรุ่นที่ 7 นะครับ รุ่นที่ 7 นะครับ ก็สร้างไว้บรรจุเจดีย์นะครับ พุทธมณฑลนะครับ ก็ด้านหลังมี บอกไว้ชัดเจนนะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับ การที่เราจะพิจารณานะครับพระเครื่องของหลวงพ่อสดนะครับ วัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ เราก็ดูในส่วนของพิมพ์ก่อนนะครับ ในส่วนของพิมพ์นะครับ ก็ณปัจจุบันนี้ก็จะน่าจะมีประมาณ หลายรุ่นนะครับ หลายรุ่นนะครับ ผมก็หยิบรุ่นที่ 7 มาร่วมศึกษากับทุกท่านนะครับ ก็รุ่นนี้ก็จะมีความคมชัดนะครับ สวยงามนะครับ อันนี้อาจจะมี ที่โดนน้ำมนต์มาบ้างนะครับ ก็จะมีคราบของการ คราบน้ำมนต์นะครับ ก็เป็น อีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็ เป็นส่วนที่ มีความ เข้มขลังนะครับ เข้มขลังนะครับ มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็ในส่วนของพิมพ์เนี่ยนะครับ เราก็พิจารณาในส่วนรอบๆด้านข้างนะครับ ด้านข้าง ด้านบน ด้านล่างนะครับ เราก็พิจารณา ในส่วนของพิมพ์ต่างๆนะครับ แต่ละรุ่นนะครับ ก็จะมีความพิเศษนะครับ หรือการพิจารณา คล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกันนะครับ เราก็สามารถพิจารณาร่วมกันได้นะครับ เดี๋ยวดูในส่วนของด้านข้างก่อนแล้วกันนะครับ ด้านข้างเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับ เป็นลักษณะการขอบนะครับ ขอบปิ้นนะครับ ปิ้นด้านข้างนะครับ ก็ลักษณะปกติด้านหลังนะครับ จะขึ้นอยู่ด้านหลังนะครับ แต่นี่จะขึ้นอยู่ด้านหน้านะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะเห็นลักษณะมีร่องรอยแห่งขอบของขอบปิ้นต่างๆนะครับ ก็เป็นส่วนพิจารณานะครับที่สำคัญนะครับ ทั้ง4ด้านเลยนะครับ แต่ละรุ่นนะครับมีการพิจารณาที่แตกต่างกันไปแต่เนื้อหาสาระนะครับ ก็หลักๆก็มีความคล้ายกันนะครับ ในส่วนของ พิมพ์ด้านข้างเรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าเป็น สิ่งสำคัญนะครับในการพิจารณานะครับ ในส่วนของด้านในเนี่ยเราก็เห็นตรงเส้นขีดเนี่ยนะครับ ก็จะมีความคมชัดนะครับ สวยงามนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ก็จะมี ขีดนะครับ เป็นความคมชัดสวยงามนะครับ ก็ พระเครื่องของหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญเนี่ยนะครับเราก็ต้องดูหลายๆส่วนนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับก็ดูในส่วนของพิมพ์นะครับแต่ละจุดนะครับมีความเรียบร้อยสวยงามหรือไม่นะครับ นี่ครับเราก็เห็นบริเวณซุ้มครอบนะครับเราก็เห็น พิมพ์เนี่ยกดติดชัดเลยนะครับแต่ละจุดแต่ละส่วนนะครับ ก็มีความคมชัดนะครับ รวมถึงตรงส่วนของฐานกลีบบัวนะครับก็จะมีลักษณะสวยงามแบบนี้เลยนะครับ พระชนิดนี้นี่นะครับก็เหมือนเป็นพระสามัญประจำบ้านนะครับอันนี้เป็นพระ ในหิ้งพระที่บ้านผมเองนะครับ ก็จะพบได้ค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับ เราก็สามารถนำมาร่วมศึกษานะครับ ใช้การพิจารณาหลักๆนะครับในส่วนของพิมพ์มวลสารธรรมชาตินะครับก็เป็นการต่อยอดนะครับศึกษาในแต่ละรุ่นต่างๆนะครับก็มีความสำคัญนะครับ ก็เป็นพระเครื่องที่ใช้ในการเริ่มต้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับในการศึกษานะครับก็เป็นพระที่สามัญประจำบ้านเลยนะครับก็จะพบนะครับ ในส่วนของความนิยมนี่ก็จะนิยมในส่วนของ รุ่นแรกนะครับหรือว่า1 2 3 4นะครับก็จะมีความนิยมมากกว่านะครับเนื่องจากมีความหายากนะครับมีความหายากแล้วก็มี มูลค่าสูงขึ้นตลอดนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นพระที่สามัญจำบ้านนะครับก็ใช้ในการ บูชานะครับบูชาได้นะครับเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ ให้เรา รักษาศีลนะครับในการประพฤติดีนะครับประพฤติชอบนะครับอยู่ในศีลในธรรมนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ก็เป็นอีกพระเครื่องนึงครับที่มีความน่าสนใจนะครับ ในส่วนของพิจารณาพิมพ์นะครับเบื้องต้นแล้วนะครับเราก็จะเห็น บริเวณส่วนองค์พระนี่ก็จะมีความคมชัดนะครับสวยงามนะครับก็เป็น สิ่งที่พิจารณาร่วมกันหลายๆมุมมองนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับอันนี้ในส่วนขององค์พระนี่เราก็จะเห็น เม็ดพระศกนะครับติดอยู่รอบๆเลยนะครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับบางองค์ก็ติดชัดบางองค์ก็ติดตื้นๆนะครับก็มีความสำคัญนะครับเราก็จะเห็นใบหน้านะครับติดชัดนะครับรวมถึงใบหูนะครับ ใบหูมีความคมชัดนะครับ ในส่วนของ ผ้าสังคตินะครับเราก็จะมีความคมชัดนะครับขึ้นเป็นเส้นคู่นะครับ เป็นเส้นคู่กันเลยนะครับ ในส่วนของมือนะครับมือก็ ถ้าก็จะมีหลายๆรูปแบบนะครับ รูปแบบนี้ก็ถือว่ามีความสำคัญนะครับก็เป็นพิมพ์ที่กดติดชัดนะครับ รวมถึงผ้านะครับผ้าสังกติด้านล่างนะครับ ก็เห็นชัดเหมือนกันนะครับ รวมไปถึงแขนนะครับแขนก็ลักษณะคล้ายนักกล้ามนะครับ ก็มีความคล้ายกับรุ่นแรกๆนะครับ ก็มีความคมชัดสวยงามนะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดพิจารณาที่ ค่อนข้างสำคัญนะครับ ในส่วนของตำหนิพิมพ์นะครับ เราก็จะพิจารณาในส่วนของ อันดับแรกนะครับเราก็พิจารณาในส่วนของ รอบๆนะครับรอบๆขององค์พระนะครับ บริเวณเส้นขีดต่างๆนะครับ ก็ให้ดูบริเวณตรงส่วนนี้นะครับเราก็จะเห็นตำหนิพิมพ์อยู่นะครับตรงส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับ เห็นไหมครับเราก็จะเห็นตำหนิของพิมพ์ติดอยู่นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ก็ ถือว่าเป็นจุดพิจารณาที่สำคัญนะครับตรงส่วนนี้นะครับ นะ ต่อไปนะครับในส่วนของ รายละเอียดนะครับรายละเอียดด้าน บริเวณเส้นขีดบริเวณร่องรอยต่างๆนะครับก็ใช้พิจารณาร่วมกันได้นะครับเดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับ นี่ครับ บริเวณร่องต่างๆนะครับ เราก็จะเห็นมีความสวยงามนะครับติดคมชัดนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นะครับ นี่ นะครับ เห็นไหมครับก็มีความสวยงามแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปครับในส่วนของ บริเวณซุ้มเรือนแก้วนะครับ เราก็จะเห็นการพิจารณานะครับในส่วนนี้นะครับก็มีความคล้ายคลึงกันกับรุ่นแรกๆนะครับตรงส่วนนี้อาจจะมีความต่างออกไปบ้างนะครับแต่ใช้เป็นหลักการพิจารณา ได้นะครับก็ให้เราพิจารณาในส่วนของ ซุ้มเรือนแก้วนะครับทั้งสองข้างนะครับเห็นไหมครับเราก็จะเห็น เนื้อก้อนเนื้ออยู่นะครับ ก็มีลักษณะที่ต่างกันนะครับทั้งสองข้างนะครับส่วนนี้นะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับ เริ่มจากบริเวณซุ้มเลยนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับก็มีความคมชัดสวยงามนะครับตรงส่วนนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่อันนี้เราจะเห็นก้อนเนื้ออยู่นะครับตรงบริเวณซุ้มเรือนแก้วนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ นี่ครับ นะครับ ในส่วนของซุ้มเนี่ยจะต้องติดชัดนะครับ ก็ถือว่ามีความสวยงามนะครับตรงส่วนนี้นะครับ ก็พิจารณาอันดับ 2นะครับรองจาก เส้นร่องตรงนี้นะครับก็ให้เราพิจารณาในส่วนของซุ้มเนี่ยนะครับ แต่ละจุดนะครับแต่ละจุดนะครับ ก็มีความสำคัญนะครับแต่ละรุ่นแต่ละแบบนะครับก็มีความ คล้ายกันนะครับในการพิจารณานะครับให้เราพิจารณา ในส่วนที่กล่าวไปเบื้องต้นนะครับตรงส่วนนี้นะครับ ต่อไปนะครับในส่วนของ พระศกนะครับ เราก็จะเห็นเม็ดพระศกตรงส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีความคมชัดนะครับตรงส่วนนี้นะครับ เห็นไหมครับ เห็นเม็ดพระศกติดชัดนะครับครบทุกเม็ดเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดพิจารณาที่สำคัญนะครับรวมถึงใบหน้านะครับ ให้เราพิจารณาบริเวณตานะครับเห็นไหมครับตาก็จะมีเส้นขีดอยู่นะครับด้านซ้ายนะครับขององค์พระนะครับ เราก็จะเห็นเส้นขีดนะครับก็ถือว่าเป็นจุดพิจารณาที่สำคัญนะครับแต่ละรุ่นแต่ละแบบนะครับก็มีความต่างกันออกไปนะครับแต่หลักๆแล้วการพิจารณาก็มีความคล้ายกันนะครับในแต่ละรุ่นนะครับ นี่นะตรงบริเวณ ลายพระศกนะครับก็จะมีเส้นนะครับต่างๆนะครับเห็นไหมครับ เห็นเป็นเส้นคมๆนะครับ ก็ถือว่าเป็น จุดพิจารณาที่สำคัญเช่นกันนะครับ ก็ถือว่าเป็น จุดพิจารณาสำคัญนะครับ ต่อไปนะครับในส่วนของ ผ้าสังคตินะครับตรงส่วนนี้นะครับ ก็เราก็จะเห็นมีความติดคมชัดเลยนะครับตรงส่วนนี้นะครับเดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับ นี่ครับ เราก็เห็นผ้าเส้นผ้าสังกตินะครับเป็นเส้นคู่นะครับมีความคมชัดนะครับตรงส่วนนี้นะครับ ก็ถือเป็นส่วนสำคัญนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับ บริเวณมือนะครับ มือในแต่ละรุ่นแต่ละแบบนะครับก็จะมีความต่างกันนะครับ แบบนี้ก็ถือว่ามีความคมชัดสวยงามนะครับตรงส่วนนี้นะครับเดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะเห็นนิ้ว มือติดคมชัดนะครับเห็นไหมครับ นิ้วด้านบน3นิ้วนะครับ ก็จะเห็นเป็นเส้นร่องนะครับต่างๆนะครับ เราเห็นนิ้วโป้งเนี่ยนะครับติดคมชัดเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดพิจารณาที่สำคัญนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับตรงส่วนนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ในส่วนของมือด้านล่างนะครับ มือด้านล่างนี่ก็ถือว่าเป็นจุดพิจารณาสำคัญเช่นกันนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับมือด้านล่างผมส่องให้ดูนะครับ นี่นะครับ เราก็จะเห็นนิ้วมือนะครับการ วางมือนะครับในท่า นั่งสมาธินะครับ ก็ถือว่าเป็น จุดพิจารณาที่สำคัญนะครับส่วนนี้นะครับมือนะครับ ต่อไปนะครับ บริเวณ ตรง หน้าตักนะครับเราก็จะเห็นว่า มีกำไลข้อเท้านะครับทั้งสองข้างเลยนะครับก็ถือว่าเป็นจุดสำคัญอีกเช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมส่องให้ดูนะ นี่นะครับเห็นเป็น กำไลข้อเท้านะครับ ก็ติดคมชัดนะครับตรงส่วนนี้นะครับ ต่อไปนะครับในส่วนของฐานกลีบบัวนะครับ แต่ละรุ่นแต่ละแบบก็จะมีความต่างกันออกไปนะครับ แต่ สามารถนะครับสามารถใช้พิจารณานะครับเป็นการศึกษาเบื้องต้นได้นะครับตรงส่วนนี้นะครับเราก็จะเห็นก้อนเนื้อตรงส่วนนี้นะครับเห็นไหมครับ เป็นเนื้อเกินออกมานะครับตรงส่วนนี้นะครับ ก็จะเห็นฐานกลีบบัวมีความคมชัดสวยงามนะครับ เดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะส่วนที่ลึกที่สุดเนี่ยนะครับเห็นไหมครับก็จะมีความสวยงามติดคมชัดนะครับรวมถึงฐานกลีบบัวนะครับ มีความสวยงามนะครับแต่ละรุ่นแต่ละแบบก็จะมีความต่างกันออกไปนะครับส่วนนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็ถือว่าเป็นจุดพิจารณาที่สำคัญนะครับตรงส่วนนี้ต่อไปด้านหลังนะครับด้านหลัง นะครับก็แต่ละแบบแต่ละรุ่นนะครับก็มีความต่างกันออกไปนะครับ เดี๋ยวผมเทียบอีกรุ่นหนึ่งให้ดูนะครับ เป็นรุ่นของพอสำเภานะครับรุ่นที่4นะครับ เห็นไหมครับ เนื้อหามวลสารนี่ก็จะมีความ สวยงามอีกลักษณะหนึ่งนะครับ แต่วันนี้เราก็จะมาดูในส่วนของด้านหลังของ รุ่นที่7นะครับลักษณะอักขระยันต์นะครับ ยันนะครับติดคมชัดนะครับตรงส่วนนี้นะครับ ก็เป็นรุ่นที่สร้างบรรจุเจดีย์นะครับพุทธมณฑลนะครับรุ่นที่7นะครับก็มีบอกไว้ชัดเจนนะครับตรงส่วนนี้นะครับ เอกลักษณ์ที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งนะครับบริเวณขอบด้านหลังนะครับเห็นไหมครับขอบด้านหลังนะครับ เราก็จะเห็นมีเนื้อปิ้นเล็กน้อยนะครับไม่เหมือนด้านหน้านะครับ ก็สามารถเป็น จุดพิจารณาที่สำคัญอีกจุดหนึ่งได้นะครับผมซูมให้ดู เห็นไหมครับ เราจะเห็นเส้นเนี่ยนะครับปิ้น ทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ก็ถือว่าเป็นจุดพิจารณาที่สำคัญนะครับ ด้านหลังนะครับเห็นไหมครับ เราก็จะเห็นเส้นที่ปิ้นออกมานะครับ ก็ ถือว่าเป็นจุดพิจารณาที่สำคัญนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับ บริเวณยันนะครับเดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับ เห็นไหมครับยันก็มีความคมชัดนะครับสวยงามนะครับ นะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดพิจารณาที่สำคัญนะครับ นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่สร้างไว้บรรจุไว้ในเจดีย์นะครับ ด้านหลัง ก็จะมีการ บ่งบอกนะครับไว้ชัดเจนนะครับพุทธมณฑลนะครับ ส่วนนี้นะครับ รุ่นที่7นะครับ ก็ลักษณะด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ ครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับถึงจะมีมูลค่าไม่สูงมากนะครับเราก็สามารถนำมาแขวนบูชานะครับ ได้เป็นอย่างดีนะครับก็เป็นการร่วมศึกษานะครับสำหรับพระเครื่องของหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ ขอฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดติดตามในช่องของ เอ็ม วัดระฆัง Official ด้วยนะครับก็จะมีเนื้อหา สาระนะครับเกี่ยวกับพระเครื่องนะครับที่มีความยอดนิยมนะครับนำมาร่วมศึกษากับทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะก็ผมเอ็ม วัดระฆังครับลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ EP ต่อไปนะครับสวัสดีครับ